เบิ่งอีสานประวัติบ้านตำนานเมือง คลิปนี้นำเสนอตำนานท้องถิ่นของพี่น้องทางจังหวัดอุดรธานีอีกเรื่องหนึ่งครับ อุสาบารสกับเป็นเรื่องเล่าขานที่มีความสัมพันธ์กันกับสถานที่จริงที่มีอยู่ในท้องที่ นั่นก็คืออุทยานภูพระบาททางอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี ตำนานเล่าขานเรื่องนี้สิเป็นมาจังใดก็มาไปเบิ่งไปฟังเรื่องเล่านำกันครับพี่น้อง เพิ่นว่าการละครั้งหนึ่งโดนมาแล้วยังมีเมืองเมืองหนึ่งตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงชื่อเมืองพาน กษัตริย์กับมเหสีอยู่กินข้องบ้านข้องเมืองมาดนแต่ทั้งสองพระองค์กับบ่มีโอรสธิดามาเกิดนำทั้งสองพระองค์ก็เกิดกัดกลุ่มในพระทัยเฮ็ดแนวใดสิมีลูกไว้สืบต่อสันติวงศ์ก็ได้ทำพิธีบวงสรวงขอจากเทวดาแต่แล้วก็บ่เป็นผลบ่มีวี่แววว่าโอรสธิดาสิมาเกิดนำทั้งสองพระองค์คิดถึงเรื่องนี้ขึ้นมายามใดก็รู้สึกหดหู่ในพระทัยเป็นยิ่งนักกล่าวถึงบริเวณป่าแห่งหนึ่งชื่อภูพระบาทซึ่งบ่อยู่ไกลจากเมืองนี้จักเท่าใดได้มีเด็กน้อยนางหนึ่งถือกำเนิดเกิดขึ้นมาจากดอกบัวพระฤาษีที่บำเพ็ญพรตอยู่ในป่าแห่งนั้นก็ได้นำมาเลี้ยงแล้วก็ดูแลเป็นอย่างดีเมื่อหนึ่งกษัตริย์เจ้าเมืองพานเพิ่นได้เสด็จมาเห็นจึงได้ถามไถ่กับพระฤาษีพร้อมกับบอกความประสงค์ว่าอยากได้นางน้อยผู้นี้มาเป็นลูกบุญธรรม พระฤาษีผู้มีญาณที่แก่กล้าเพิ่นก็ได้เล็งหูได้เห็นภายภาคหน้าในอนาคตว่าสิเกิดหยังขึ้น เพิ่นก็จังได้เตือนกษัตริย์เจ้าเมืองพานว่า ถ้านำเด็กน้อยผู้นี้ไปเลี้ยงเมื่อถึงเวลาที่นางได้แต่งการแต่งงานหรือมีคู่ครองก็สิเป็นเหตุให้พระองค์นี่ถึงแก่ความตาย แต่ด้วยความปรารถนาอยากได้ลูกเจ้ากรุงเมืองพานก็บ่ได้สนใจต่อคำตักเตือนของพระฤาษี สิเอานางมาเลี้ยงเป็นลูกอย่างเดียว จากนั้นก็ได้ตั้งชื่อให้นางน้อยผู้นั้นว่าอุสา ซึ่งหมายถึงแสงอาทิตย์ยามรุ่งอรุณ นางอุสาเติบใหญ่มาท่ามกลางความหักของเจ้าเมืองพานกับมเหสี ทั้งสองพระองค์ได้ เฝ้าเลี้ยงดูฟูมฟักหักปานแตงแพ่งปันตาบ่ให้อึดให้อยากบ่ให้ขาดให้เกินแนวใดจักอันจักอย่างนางอุสาเองก็มีความหักความผูกพัน ต่อเจ้าเมืองพานกับมเหสีเป็นอันมากคือกัน อยู่ต่อมานางอุสาก็เริ่มเข้าสู่วัยสาว ย่อมมีชายหนุ่มหมายตาเมียงมองเป็นธรรมดาฝ่ายเจ้าเมืองพานก็นึกถึงคำตักเตือนของพระฤาษีขึ้นมาได้ จึงคิดหาวิธีที่สิกันนางออกห่างจากบรรดา ชายหนุ่มทั้งหลาย เพื่อรักษาชีวิตของเจ้าของไว้ เจ้าเมืองพานได้ตัดสินใจส่งนางอุสากับหมู่เพื่อนๆในวัยเดียวกันให้ไปอยู่ป่าเพื่อศึกษาเรียนวิชากับพระฤาษี แต่ก็บ่ได้บอกถึงเหตุผลที่แท้จริงให้นางฟัง นางอุสาได้มาอาศัยอยู่ห้องเล็กๆที่ถูกสร้างไว้บนยอดหอคอยซึ่งเป็นหินธรรมชาติ เจ้าเมืองพานกับมเหสีกะเที่ยวมาเยี่ยมมายามในบางครั้งบางคราว แต่ส่วนใหญ่แล้วก็สิปล่อยให้นางอยู่ตามลำพัง กับพระฤาษีแล้วกะพวกหมู่เพื่อน โดยที่บ่มีผู้ใดได้ผ่านมาพบมาพ้อ มื้อหนึ่งนางอุสามีความปรารถนาที่อยากสิมีเพื่อนใจนางก็จังได้ลอยมาลัยดอกไม้ไปตามลำธารเล็กๆที่นางใส่อาบสงกายอยู่ประจำพวงมาลัยได้ลอยตามลำธารออกมาจนฮอดแม่น้ำโขงโชคชะตานำพาพวงมาลัยมาปรากฏให้ท้าวบารส ซึ่งเป็นเจ้าชายแห่งเมืองปะโคเห็น ท้าวบารสหูโดยสัญชาตญาณว่า ต้องมีไผจักคนที่ส่งมาลัยพวงนี้มา แล้วก็ต้องเป็นผู้หญิงที่มีความสวยสดงดงามแท้ๆท้าวบารสพิจารณาจังสั่นแล้ว ก็บ่ลังเลสงสัยอีหยังอีกต่อไป ท้าวก็เฝ้าควบม้าออกเดินทางตามลำน้ำขึ้นมา เพื่อหวังสิได้พบได้พ้อกับเจ้าของพวงมาลัยนี่ ท้าวบารสมาฮอดหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ตะเว็นกำลังสิลับขอบฟ้าพอดี แทนที่ท้าวบารสสิพักผ่อนหลับนอนเอาแห้งในหมู่บ้านแห่งนี้แต่กลับขอซื้อตะเกียงจากหญิงชราคนหนึ่งในหมู่บ้าน แล้วก็ได้เดินทางต่อขึ้นไปยังเขา พอเที่ยงคืนก็มาฮอดยังบริเวณของหินรูปทรงประหลาดคล้ายๆกับเห็ด ม้าของท้าวบารสบ่ยอมเดินย่อมยางอีกต่อไปจึงได้ตัดสินใจผูกมัดไว้ใต้โคนหินแปลกๆนั่น ซึ่งต่อมาก็ได้เอิ้นหม่องนั่นว่าคอกม้าท้าวบารส จากนั้นท้าวบารสก็เผลอหลับด้วยความอ่อนล้า พอหอดย่ำเช้าตะเว้นโผล่พ้นขึ้นมา ท้าวบารสก็ได้พบพ่อหอคอยนางอุสา ท้าวได้เห็นใบหน้าของนางอุสาจากแสงแรกแห่งอรุณ เมื่อสายตาทั้งสองต้องกระทบกันต่างกระตกหลุมรักมีใจต่อกันในทันที พระฤาษีได้เห็นทั้งสองคนอยู่นำกัน จึงได้เตือนภัยไปยังเจ้าเมืองพาน พอตกบ่ายก็มีกลุ่มคนสองกลุ่มได้ขึ้นมาบนยอดเขากลุ่มแรกที่มาฮอดก็คือบรรดาหมู่พวกและก็คนรับใช้ของท้าวบารสที่เดินทางออกตามหาท้าวบารสที่หายออกมาจากเมือง พ่อพากันมาฮอดกับพากันมาผูกม้าไว้บริเวณแห่งหนึ่งซึ่งต่อมาบริเวณนั้นก็เอิ้นว่าคอกม้าน้อย ซึ่งอยู่ในบริเวณภูพระบาทในปัจจุบัน ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มของเจ้าเมืองพาน พระฤาษีได้เข้าไปห้ามผู้คนทั้งสองกลุ่มเมื่อมาเผชิญหน้ากัน ด้วยเกรงว่าสิเกิดการรบราฆ่าฟัน จึงขอให้คนทั้งสองกลุ่มนี่ คอยเว้าคอยจากันอย่าได้ใส่กำลังเข้าห้ำหั่นประหัตประหารกันเลย ในที่สุดเหล่าเสนาบดีที่ปรึกษาเจ้าเมืองพาน ก็ได้เสนอให้มีการแข่งขันต่อสู้กันเพื่อช่วงชิงนางอุสา หากว่าไผสามารถสร้างวัดได้ดีที่สุดภายในเวลาข้ามคืน ก่อนที่ดาวประกายพฤกษ์สิปรากฏขึ้นเหนือท้องฟ้าก็สิเป็นผู้ชนะ ส่วนหากว่าไผเป็นผู้แพ้สิถูกตัดหัว ฝ่ายเจ้าเมืองพานมีผู้คนเป็นจำนวนมากมาย แต่ฝ่ายของท้าวบารสมีคนเพียงหน่อยนิด แต่ก็บ่มีทางเลือกต้องยอมรับเงื่อนไขเพราะเป็นกฎจารีตประเพณี ฝ่ายเจ้าเมืองพานได้เลือกสร้างวัดในบริเวณหุบเขาที่ซึ่งมีต้นไม้ขนาดใหญ่กับก้อนหินอยู่มากมาย ส่วนท้าวบารสเลือกที่สิสร้างวัดอยู่บนยอดเขาที่มีเพิงหินยื่นออกมาเพื่อสิได้ใส่เป็นหลังคา จากนั้นทั้งสองฝ่ายก็ลงมือสร้างวัดแข่งกัน พอดึกสงัดท้าวบารสได้ย่างไปบนปลายหน้าผาเพื่อเหลียวเบิ่งวัดที่เจ้าเมืองพานกำลังสร้าง ท้าวก็ฮู้ตัวเองว่าต้องเป็นผู้พ่ายแพ้อย่างแน่นอน ในช่วงเวลานั้นก็มีหญิงสาวผู้หนึ่งได้ปรากฏกายขึ้น พร้อมบอกท้าวบารสว่าให้แขวนตะเกียงเอาไว้บนต้นไม้สูง ระหว่างพวกก่อสร้างวัดทั้งสองฝ่าย ท้าวบารสปัญญาไวจังเข้าใจได้ทันที หลังจากนั้นก็ฟ้าวปีนขึ้นต้นไม้แล้วปรับให้แสงตะเกียงหุ่งที่สุดเท่าที่สิเฮ็ดได้ กลุ่มคนของเจ้าพญาเมืองพาน เมื่อเห็นแสงตะเกียงก็คิดว่าเป็นดาวจังหยุดทำงานในทันทีพร้อมกับเสียงแซวๆว่าดาวประกายพรึกขึ้นแล้ว เฮาหยุดสร้างหยุดทำได้แล้ว ส่วนกลุ่มของท้าวบารสนั่นมีเพิงหินกั้นบังจังบ่เห็นแสงตะเกียง ท้าวบารสก็เร่งรุดกลับไปยังกลุ่มคนของเจ้าของฝ่าวเร่งกำลังคนให้ตั้งใจสร้างวัดให้แล้วเสร็จก่อนรุ่งสาง เมื่อถึงเวลาดาวประกายพรึกที่แท้จริงขึ้น คำตัดสินกับบ่อาจที่สิเลียกเลี่ยงได้ เจ้าเมืองพานบ่สามารถที่สิสร้างวัดให้สำเร็จเสร็จลงได้ตามประสงค์ตามคำท้าเจ้าเมืองพานก็จึงได้ถูกประหาร จากนั้นท้าวบารสก็ได้พานางอุสากลับมาเป็นนางลูกนางเมียยังบ้านเมืองของตน ชีวิตใหม่นางอุสาในปราสาทราชวังของท้าวบารสบ่ได้ง่ายสุขสบายตามควร ตั้งแต่เขามาอยู่ก็ถืกนางสนมกำนัน กลั่นแกล้งรังแกสารพัด เพราะพวกนางเหล่านั้นก็ต่างปรารถนาเป็นหนึ่งในใจของท้าวบารสคือกัน ในเมื่อหนึ่งมีนางสนมกำนันคนหนึ่งได้ออกไปพบพ้อกับหญิงชราที่ขายตะเกียง หญิงชราได้เว้าได้เล่าถึงตะเกียงที่ถูกพบพ้ออยู่เทิงคบไม้ที่หน้าผาภูพระบาทโดยลูกสาวของนางเองในขณะที่ออกไปเก็บฟืน ความจริงที่อยู่เบื้องหลังชัยชนะของท้าวบารสจึงได้ถูกเปิดเผยขึ้นก็นับว่าเป็นความผิดทางกบินบ้านกบินเมืองของเราเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ เมื่อมีเหตุการณ์จังสี่เกิดขึ้น ท้าวบารสต้องออกไประหกระเหินเล่ร่อนอยู่ในป่าเป็นเวลาหนึ่งปี เพื่อชำระล้างจิตใจที่คิดคดบ่มีความซื่อสัตย์ จากนั้นท้าวบารสก็ถูกทำโทษได้ออกไปเหเร่ร่อนอยู่ในป่า ฝ่ายนางอุสาเมื่อต้องอยู่ในปราสาทผู้เดียวก็ยิ่งเพิ่มความเครียดความสลดโศกเศร้า จึงได้ตัดสินใจกลับมาอาศัยอยู่กับพระฤาษีดังเดิม แต่ความโศกเศร้าหดหู่ก็บ่ได้จางหายลง นางเริ่มป่วยหนักมากยิ่งขึ้น พระฤาษีเกิดความสงสารจึงได้ส่งข่าวไปให้ท้าวบารสฮู้ เมื่อท้าวบารสฮู้ข่าวก็ฟ้าวมาหานางอุสา ถึงแม้ว่าการมาในครั้งนี้เมื่อกลับไปสิต้องไปเริ่มรับโทษใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ตาม ในที่สุดท้าวบารสก็มาฮอดก่อนที่นางอุสาสิสิ้นใจเพียงเสี้ยวเดียวเท่านั้น ท้าวบารสเกิดความโศกเศร้าเสียใจเป็นอันมากในที่สุด ก็ได้ตรอมใจตายตามนางอุสาไป ศพของท้าวบารสกับนางอุสาก็ถูกฝังไว้นำกันใกล้ๆกับหอคอยของนางอุสานั่นเอง ครับนี่ก็คือเรื่องเล่าตำนานของนางอุสาท้าวบารสที่เกิดขึ้นอยู่บริเวณภูพระบาทอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีได้นำมาเว้ามาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังแล้วก็สิได้ อำลาพาจากไว้พบพ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ